สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับผมเมื่อคืนนี้ลาวกาชาดนั้นไม่มานะครับหลุดไปนะครับพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับเน้น 56 ออก 46 นะครับผมเนาะ ส่วนในดาวโจนส์ VIP นะครับพี่ๆมาแค่ตัวเด่นเนาะนะครับถ้าเกิดใครเอา 8 ไปวิ่งไปรูดเนี่ยเข้าไปที่ 83 นะครับผม ส่วนเลขบนไม่เข้านะครับส่วนในหุ้นดาวโจนส์นะครับหุ้นดาวโจนส์ก็ตัววิ่งรูดนั้นหลุดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครตามเลขเบิ้ลที่ผมเขียนไว้นะครับก็น่าจะมีโชคนะครับระวังเบิ้ลเนาะ นะครับถ้าเกิดสายรูดหรือว่า ใครที่ชอบเบิ้ลนะครับเนาะก็จะได้เฮกันในรอบนี้ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะท่านใดสนใจหรือว่าท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอนะครับบ้านน้ำเต้าทองเนาะ ลาวกาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข 1 เลข 7 สายรูดให้ไปที่เลข 7นะครับผม ปากกากันเลยเนาะปากกาก็จะหมดแล้วนะครับ 72 74 78นะครับ 12 14 18 3ตัวผมให้ไปที่172นะครับ ส่วนนะครับผม ดาวโจนส์ VIP อันนี้ผมขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าเขียนผิดเนาะ นะครับดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข 5 และก็เลข 9 นะครับ สายรูดนะครับพี่ๆสายรูดนี้ให้ไปที่เลข 5 นะครับ 53 นะครับ 56 58 93 96 96นะครับแล้วก็956นะครับ 96 เขียน 2 อันอีกแล้วนะครับพี่ๆ96 เขียน 2 อันอีกแล้วจะมาหรือเปล่านะครับผมขอเปลี่ยนเป็นที่เลข 8 ก็แล้วกัน นะครับ 98 ก็สำหรับดาวโจนส์นะครับหุ้นดาวโจนส์ปกติ ค่ำคืนนี้ผมได้ 2 กับ 4 นะครับพี่ๆ ผลที่ออกนะครับ ไม่ใช่ผลที่ออกตัวเด่นนะครับพี่ๆ ตัวเด่นนะครับก็จะเป็นในที่เลข 2 นะครับ 2 ก็ 23 นะครับผม 28 29 04 04 43 47 นะครับเม็ดเดียว 4 2 3 นะครับปากกาก็จะหมดนะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับผมลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับชื่นชอบในรอบไหนก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆโชคดีนะครับผม